สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะฮะผมได้รับ สินค้า จากทางร้าน martens clinic นะครับแต่ผมเปิดไปแล้วล่ะ นี่ฮะเขาแพ็คมานะครับแบบนี้เลยนะฮะ นี่ครับ ติดกาวมา ทาอย่างดีครับกล่องหนานี่ครับ นี่เขาแพ็คมาแบบนี้ให้เลยนะครับ ราคาชิ้นนี้นะครับ383 บาทมาส่งที่หน้าบ้านนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับ มันคือนี่ครับ Martens นะครับ มือเร่งสวิตช์นะครับ โมเดล BC27 ST นะฮะ ครับ1เซตนะอย่างนั้น1คู่นะครับ ครับ นี่แฮนด์จับด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายครับ นี่แฮนด์ด้านขวานะครับมีสวิตช์ดับนะครับ ตัวนี้มี control นะครับ cruise นะครับปรับระยะความเร็วได้ที่ นิ้วโป้งเรานะครับ แบบนี้นะฮะ เร่งค้างได้ครับเป็น2ระบบ ในตัว ชุดนี้นะฮะจะไม่มีสายเร่งมาให้นะครับจะมีสายสวิตช์มาให้นะครับ เป็น หางปลานะครับตัวผู้2ตัวนะฮะ งานหนาดีครับ ครับ383 บาทนะครับ นี่ครับ เมื่อทำการประกอบนะครับ เป็น2ชิ้นนะฮะทำการประกอบ เปรียบเทียบกับไซส์ M นะครับของผมนะฮะ ตำแหน่งด้านซ้ายนี่มันเท่ากันเลยนะฮะช่วงด้านซ้ายนี่เท่ากันนะครับแต่ด้านขวา จะถูกพับมา ดูจากสายตาประมาณสัก30 องศานะครับขึ้นมาตั้งแบบนี้นะครับ นี่ไซส์ M ต่อมาเปรียบเทียบกับไซส์ L นะครับ ไซส์ L ไซส์ L นะครับถ้าให้อยู่ center ของแนวรอยต่อตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายครับจะยื่นออกมาประมาณ4 เซนนะครับ แต่ด้านขวาเท่าเดิมนะฮะ ประมาณ30 องศา ถ้าเรา จับแฮนด์ข้างขวาของ Martens ครับดัดขึ้นมาประมาณ30 องศา ครับด้านซ้ายจะถูกยื่นออกมา ประมาณ4 เซนครับโดยสายตานะครับ โอเคนะครับที่ผมสั่งชุดเร่งนี้มานะครับเพราะอะไรฮะ ชุดนี้นะครับผมจะทำเป็นเขาเรียกว่าไซส์ L นะครับแต่เป็น L plus นะครับ L plus นี่ก็คือ จะมีความยาวนะครับจากเดิมเนี่ย1 เมตรกลายเป็น1 เมตร4 เซนนะครับ4 เซนน่ะจะมี2ทิศทางที่มันจะวิ่งออกนั่นก็คือทางด้านซ้ายนะครับ ตัวแฮนด์เนี่ยจะยื่นออกมา จากไซส์ L ปกติเนี่ยออกมาทางด้านซ้ายเพิ่มอีก4 เซนนะครับก็ เดี๋ยวผมจะดัดขึ้นรูปให้ดูนะฮะ ส่วน อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ4 เซนติเมตรมันก็จะถูกยื่นออกมาทางด้านขวา เพื่อให้มีระยะในการสวมชุดคันเร่งตัวนี้นะครับ หรือแบบไหนก็แล้วแต่ ให้มีความยาว ความสูงเนี่ยจากเดิมเนี่ย ขึ้นไป4 เซนนะครับในด้านขวานะครับ ก็คือ ใน L plus เนี่ยมันจะมี2เวอร์ชันเวอร์ชันด้านขวาสูงกับเวอร์ชันด้านซ้าย ยื่นออกไปอีกนะครับมีความกว้างออกไปอีก4 เซนนะครับส่วนด้านขวาก็สูงขึ้นไปอีก4 เซนนะครับ จะได้ใส่คันเร่งตัวนี้ได้พอดีนะครับหรือ ทิศทางในการ ใช้งานในมุมมือขวา ก็จะเพิ่มขึ้นมาครับมีความสูงเพิ่มขึ้นมาสำหรับท่านที่ชอบด้านขวาที่สูงขึ้นนะครับ โอเคนะฮะ นี่นะครับ เวลาใช้งานนะครับ นี่มันมือข้างขวาจะเป็นลักษณะนี้ส่วนข้างซ้ายก็ตั้งตรงนะครับแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ ตัวแฮนด์นี่ก็มีความหนานะครับประมาณ 1.5 นะครับ 1.5 ถือว่าความหนาปกติเลยนะ 1.5 ขึ้นไปมีความแข็งแรงพอสมควรนะครับ ผมไม่ได้มีเวอร์เนียวัดนะครับถ้าตัวเลขตรงนี้ผิดขออภัยนะครับ แต่เปรียบเทียบกับตัว ของ Handkook นะครับ จะมีความหนากว่ากันนะครับ ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะฮะ ครับ ผมถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากครับ ส่งไวด้วยยางดีมากครับ มีความกระชับมากครับตัวนี้ ไม่ติดกาวด้วยนะแสดงว่าเนื้อยางเขาดีนะฮะไม่ติดกาวมานะครับแต่ยางมีความรัดตัวสูงนะครับ ข้างขวาไม่ได้เอาไขควงมาจะได้ถอดให้ดูนะฮะ ไม่รู้ว่าติดกาวมาไหมนะครับแต่ต้องเอาออกมาให้ได้ฮะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ มา unbox ให้ดูครับ <laughs> แต่ผมไม่ได้ unbox ตรงนี้ unbox ที่รถผมแล้วโอเคนะครับ ผมลาไปตรงนี้ครับผมสวัสดีครับ